แก้วสองเพื่อน้องคนที่หลายใจ
ที่ผายยืนเหมือนลิงป่วย
แก้วสามปลาชัยของตัวฉันเอง
จะรอดไหมว่ามึงเนี่ย
เอ๊ะ
พระเจ้าค่ะ
มาทำไม
เอาทิพหายมันล่วงแล้ว ดีนะยังโหนไม่ได้นะ
เอ๊ะ
พระเจ้าค่ะ
มาทำไม
ปั้นหุ่นพระเจ้าค่ะ
คนลั่นทอม
พระเจ้าค่ะ
คนลั่นทอมอยู่ไหน
พระหัตถ์ข้างซ้ายขององค์ท่านพระเจ้าค่ะ
คุยอยากจะเห็น
ทางโน้นพระเจ้าค่ะ
ทางไหน
ยืนกลางขาอยู่ ฟาบาทเป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
เอาผ้ามาให้
เอาพระไปทำไม
พี่หลอก
ไม่ใช่ผี
พี่หลอกเลย
ไม่ใช่ผีหุ่นลั่นทม
ไอ้เจ๊
เออ
หาไม้ค้ำหลังมันเลย
อีเวนเดี๋ยวแก้วเดี๋ยวแก้ว
จริง
เออพระเจ้า
กูไม่ได้หลังคากูแย่
โอ
ๆถูกหลวงพี่
้
จริงๆคนอย่างกู
พระเจ้าค่ะ
เสียใจยังไง แต่กูก็ไม่เมาหรอกเว้ย
เป็นไงสั่งไหมแล้วไม่หลบไปด้วยเดียว
กูกินเหล้าไอ้บ้า